กับสบายดีพี่น้อง มื้อนี้พบกับแม่หมออีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้แม่หมอได้พาพี่น้องมาปล่อยเต่าอยู่หนองสาของแม่หมอพี่น้องเอ้ย พี่น้องเดินทางมาแล้วแม่หมอก็ได้สูตรได้ซอยให้เพิ่นเลย
ขนลุกเลย
เพิ่นมาขอโชคพี่น้อง ขอโชคขอลาภนี่แหละ ให้โชคให้หมานได้บัดนี้ อันนี้คือพิธีเด้อพี่น้องเด้อ ภายความเชื่อของไผของมันในการปล่อยสัตว์หลังแข็งพี่น้อง ให้หลั่งให้ไหลมาได้ ปล่อยลงแล้วก็ให้โชคให้หมานได้ ให้ร่ำให้รวยบัดนี้ บ่ให้ข้องบ่ให้ขัด ไปทางใต้ทางไกลกะให้แคล้วให้คลาดแล้วเฮ้ย เฮ็ดหยังก็ดี หลังจากเพิ่นปล่อยเต่าแล้วเพิ่นก็ได้กลับบ้านพี่น้อง แม่หมอก็ได้เฮ็ดพิธีให้เพิ่นเรียบร้อยเลย แต่ว่าเพิ่นก็ซื้อมาฝากแม่หมออยู่เต่าก็ดี หมอก็สิได้ปล่อยคือกันหั้นแหละ แต่ว่าแม่หมอผัดหามื้อ พี่น้องเพิ่นมาเพิ่นก็เลยว่า อันสูตรให้แน่ เพิ่นหาอยากปล่อยเด้ เพิ่นว่า แม่หมอก็เลยได้ทำพิธีให้เพิ่น มื้อนี้ก็แม่หมอก็บ่ได้อยู่พี่น้อง แม่หมอไปหาหมออยู่แก่งกอกพี่น้อง พาอีแม่แก่ไปกวด พายายเพิ่นไปกวดค่ะ แม่หมอก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปตอนเช้าพี่น้อง ได้มาเป็นตอนแลงพี่น้องเอ้ย พี่น้องเพิ่นก็เข้ามาหาแม่หมอก็หลาย แต่แม่หมอก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เห็นว่าแนวใดก็ตามพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดก็ <coughs> ขอโทษขออภัยนำพี่น้องหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าแม่หมอก็บางมื้อก็ได้ลงคลิป บางมื้อก็บ่ได้ลงคลิปพี่น้องเอ้ย แนวใดก็แม่หมอก็ขอกำลังใจจากพี่น้องคือเก่า ฝากให้พี่น้องติดตามช่องแม่หมอแน่ เพราะว่าแม่หมอก็ตั้งช่องก็ได้ 4 เดือน 5 เดือนแล้วพี่น้อง แต่ก็คือแม่หมอว่าให้พี่น้องฟังหั้นแหละ ส่วนหลายแม่หมอก็สิเน้นในการอยู่กับพี่น้องหลายพี่น้อง แล้วก็แม่หมอก็บ่ได้ถ่ายคลิป มื้อนี้ก็แม่หมอก็ไปทานอยู่ แต่แม่หมอก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เพราะส่วนหลายแม่หมอไปหั้นไปนี่แม่หมอก็บ่ได้ค่อยถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย คือแม่หมอว่าให้ฟัง แล้วเวลาที่จะไปก็มันก็น้อย น้อยที่สุด เพราะว่าไปหั้นไปนี่เพิ่นก็โทรนำ คือมื้อนี้ก็แม่หมอไปแก่งกอกก็เพิ่นก็ว่า มาทอนแม่เอ้ย มาทอน ถ่าอยู่เฮือนพู้น มาก็แขกเต็มเฮือนพี่น้องเอ้ย แม่หมอก็เมื่อยแน่ เพราะว่าเมื่อคืนนี่บ่ได้นอนแน่พี่น้อง นอนบ่ค่อยหลับ สองสามมื้อมานี่แม่หมอนอนบ่ค่อยหลับพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเป็นอีหยัง และในมื้อนี้ก็แม่หมอก็สิได้ไปหาเกือเป็ดเกือไก่พี่น้อง มาแล้วก็อ้ายเอื้อยน้องเพิ่นก็มุงตูบน้อย อันที่แม่หมอว่าสู่พี่น้องฟัง ถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่งแหละ มุงถ่าพี่น้องเอ้ย ก็ได้หลาย ก็สิแล้วแล้วแหละ แต่ว่าข้าน้อยกับผัวก็พาแม่แก่ไปหาหมอ แต่ว่าพี่น้องเพิ่นก็ได้มุงได้หลายแล้วพี่น้อง แต่ผัดมาผัดค่ำจักหน้อยผัดมีพี่น้องมาจากบ้านนาคำนนเพิ่นเอาเต่ามาให้ทำลาบาสี ทำลาบาสีในการขอปล่อยสัตว์หลังแข็ง ข้าน้อยก็ได้ทำพิธีให้เพิ่น ทำพิธีแล้วก็เลยชวนเพิ่นไปปล่อยอยู่หนอง เพิ่นว่าขอมาปล่อยดินดอนตอนหญ้าแม่หมอนี่แหละ เพิ่นว่าให้เกิดฮั่งคูณมี เพิ่นว่า ข้าน้อยเชื่อว่าข้าน้อยปล่อยไปแล้ว ข้าน้อยจะเกิดฮั่งคูณมี เพิ่นก็เลยเอาสัตว์หลังแข็งนั้นมาปล่อยในฝายใหญ่ของแม่หมอนี่แหละ แล้วก็เต่าเพิ่นก็ซื้อมาฝากแม่หมออีกโตหนึ่ง โตหนึ่ง 60,000 พี่น้องเอ้ย เบิ่งดูพี่น้อง โต 60,000 เด้นี่ เพิ่นปล่อยหว่างใดนี่ลงฝายหนองแม่หมอนะ มีเต่ากับอันหมากหอยพี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นก็ซื้อมาฝากแม่หมอนี่แหละพี่น้อง นี่ๆ โตบ่ได้ใหญ่เด้พี่น้อง ฮะ 60,000 พุ้นพี่น้องเอ้ย แนวใดก็ตามพี่น้องเอ้ย มันเกี่ยวกับความเชื่อของบุคคลนี่ การปล่อยสัตว์ก็คือกันเด้อพี่น้องเด้อ คือแม่หมอเล่าให้ฟังหั้นแหละ แต่แม่หมอก็สิได้ไปเกือสมุนพี่น้อง เกือสมุน เพราะว่าเพิ่นก็ค่ำแล้วก็ต้องได้กินแหละเด้ คือว่าข้าน้อยบ่ได้อยู่มื้อนี้ก็คือว่าพี่น้อง พี่อ้ายกับน้องเขย เพิ่นมุงถ่าพี่น้อง แต่หญ้าก็บ่พอซ้ำ แม่หมอก็สิได้ไปหาหญ้ามาเพิ่มอีก ยังบ่พอหลายพี่น้อง ข้างหนึ่งเบิดอยู่ 68 ไพ แม่นบ่ บ่หรอก 64 พี่น้อง ข้างหนึ่งเบิด 64 ไพพุ้น แม่หมอก็บ่ได้อยู่ คือแม่หมอเว้าให้ฟังหั้นแหละ พาแม่เพิ่นแม่แก่ไปหาหมอ แต่ก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง อันเด้ แม่หมอก็สิได้ไปหาเกือเป็ดเกือไก่ก่อนพี่น้องเอ้ย อีด เป็ดไก่พี่น้อง เป็ดไก่ เบิ่งดูนี่ เป็ดไก่แม่หมอนี่ เบิ่งดู สมควร สมควรพี่น้อง เบิ่ง ปิ๊บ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  มาพี่ มาคอกพี่ พวกนางกำลังไข่พี่น้องเอ้ย ช่วงหนึ่งเพิ่นเงียบไปประมาณเดือนพี่น้อง แม่หมอก็ได้มาพร้อมเอาซุเพิ่นอีก ก็บ่แม่นของง่ายพี่น้องเอ้ย พูนพูน เบิ่งดูพี่น้อง กิ๊บกิ๊บกิ๊บ อุ้ย เข้าคอกนำเมิดละบาดนี้ หมูก็ออกคอกพวกหมูพี่น้องเอ้ย ใครจะได้ละบ่าวมาแล้วก็จับเข้าให้ แม่หมอก็เลยบ่ได้จับกล้อง มันเป็นละบ่าวจับเข้าให้ เพิ่นหิวพี่น้อง หิวแฮงก็เลยปุดออกจากคอก แล่นที่ลี่ที่ลี่ คันบ่ได้ละบ่าวจับให้แล้วก็ปื้อ แม่หมอก็จักไปจักปีบจักโคแล้วพี่น้องเอ้ย จักเขาออกในไส พี่น้อง นางนี่ นางแดงนี่ออก หิวแฮงบ่ ปุดออกโลดพี่น้องเอ้ย ไล่ <laughs> โอ้ย แม่หมอก็เมื่อยนำ คิดว่าย้านบ่ได้เพิ่นหม่องใดนี่ เป็ดก็หลาย เป็ดก็บ่เป็นราคาพี่น้อง เป็ดก็ดี ละชาบอยู่ มาฮอดนี่กะแม่หมอก็ขอจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์และช่องแม่หมอนี่แหละพี่น้อง แม่หมอแก้วกลางนา ในการเล่นช่องยูทูบก็ขะน้อยขอฝากนะกับพี่น้อง เป็นอยู่ทางต่างประเทศเนาะ จะเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งลาวก็ตามเด้อพี่น้องเนาะ หรือว่าอยู่ทางต่างประเทศก็ขอพี่น้องฝาก ขะน้อยขอฝากนำพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่หมอแน่ แม่หมอขอกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ จากชาวโลกหรือว่ามนุษย์คือกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็แม่หมอก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ